และนี่ก็คือจุด ปล่อยน้ำออกจากเขื่อนลำปาวนะครับคุณผู้ชม จุดนี้เป็นจุดที่ ระบายน้ำออกไปให้ ชาวพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับได้ทำการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปลูกพืชปลูกผัก แล้วก็ทำนาปัง นาปลัง ก็จะปล่อยน้ำจากที่นี่แหละ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะ อำเภอสหัสขันธ์และอำเภอใกล้เคียง เวลาสงกรานต์หรือว่า ในช่วงหน้าร้อน เขาก็จะมาคลายร้อนกันที่นี่แหละ นี่ มีร้านอาหารข้างบนเพิงร้านอาหารเต็มหมดเลย อันนี้ก็บันไดขึ้นลงนะ นี่ จุดนี้ รู้สึกว่าจะเคยมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วนะ เป็นจุดปล่อยน้ำออกมาตอนนั้นที่เรามาน้ำมันออกมาแรงกว่านี้นะ เพราะว่าตอนนี้มันยัง เข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวอยู่เขาจะยังไม่ปล่อย ออกมาเยอะเพราะปล่อยออกเยอะน้ำจะท่วมข้าวชาวบ้านเขา ก็น่าจะปล่อยออกมาเยอะๆตอนที่ เขาทำนาปังอะนะทำรอบที่สอง นี่ครับตรงนี้ก็จะมีห่วงยางบริการด้วย ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำกัน น้ำที่นี่มันเป็นน้ำจืดนะ มันเป็นน้ำสะอาดออกมาจากเขื่อนลำปาว เป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทย น่าท่องเที่ยวมาก แต่ว่าเรามาเย็นแล้วนะ บรรยากาศตอนเย็นๆก็จะเห็น นักท่องเที่ยวเขาไปนั่งกินลมชมวิวบนสันเขื่อน บรรยากาศชิลมาก อากาศเย็น สบาย เพราะ มันจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นใกล้ๆ ตรงนี้รู้สึกว่าจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยละมั้ง นะ เห็น ไอ้กล่องสีขาวๆข้างบนไหมนะ เป็น ตัวปล่อยไฟออกไปใช้งานนะ ผลิตไฟจากข้างล่าง มอเตอร์หมุน แล้วก็ไปแปลงเป็นไฟฟ้าข้างบน แล้วก็ปล่อยไฟออกไปใช้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะ ให้ดูบรรยากาศ น้ำออกมาจากเขื่อนลำปาวนะครับคุณผู้ชม จุดที่เขาปล่อยน้ำออกมา อ้าวตรงนี้ก็มีซันแคร็กหินที่เกิดจาก การ กัดกร่อนจาก แสงอาทิตย์นะก็จะมีลักษณะนี่เห็นไหม เหมือนถ้ำนาคานะ นี่ เหมือนไหม เนี่ยเขาเรียกว่าซันแคร็ก พอมันโดนแสง มันก็เลยกัดกร่อน เป็นรูปผิวหนังของ พญานาค ตามที่เขาล่ำลือกันนะอันนี้ แล้วแต่ความเชื่อนะ ของแต่ละบุคคล อันนี้เป็นที่ระบาย ต่างๆนานานะ สามารถมาเขียนได้ ใครรักใครชอบใคร <laughs> ระบายลงบนก้อนหินได้นะ อันนี้ก็จะระบุว่าเป็นคนไทยชัวร์ 100% ถ้าเป็นคนไทย จะมีการระบาย ลงสู่ ฝาผนังแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆใกล้ๆ โอ้ยไม่ได้เอาแหมาด้วย แหวานจักบาทนี่สิว่าได้อยู่บ่นี่ จวด วานจวดจักบาทนี่สิว่าได้อยู่จักโตสองโต โอ้เย็น เย็นเย็น เย็นมากๆเลยตรงนี้ ตาเลโคดิ เย็นมากเลยตรงนี้ โอ้ โอ้ อยู่ใกล้ๆนี่มันเสียงดังมากเลยน่ากลัวมากเลย ถ้าตกลงไปแล้วก็ คงจะหมุนติ้วๆออกมานะ ไม่รู้จะชนโขดหินอะไรบ้าง อันตราย แต่ปกติเขาจะมีป้ายบอกว่า อันตรายห้ามลงเล่น ตรงนั้นน่ะนะ ตรงที่มันพุ่งออกมาน้ำพุ่งออกมา เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งซันแคลกซันแคลก หรือว่าผิวพญานาค ผิวพญานาค ลักษณะเหมือนนะเหมือน ถ้ำนาคาที่อยู่ บึงกาฬ ที่กำลังโด่งดังกันอยู่อ๋อนี่ไง ตรงนี้ก็มีนี่อันนี้แหละ เป็นแบบนี้แหละ แบบเดียวกันเลยกับถ้ำนาคา แต่ว่า ตรงนั้นมันจะมีรูปลักษณะที่ เหมือนตัวพญานาคแล้วก็หัวพญานาค แต่อันนี้มันจะเป็นหินก้อนใหญ่ๆ ที่ ลักษณะ เดี๋ยวดู ลักษณะการแกะสลักของชาวไทยนะครับคุณผู้ชมดูเลยเห็นไหม จะมีชื่อโน่นนี่นั่น เต็มไปหมดเลย ถ้านานไปนี่เขาก็คงจะมา เอาไปสตาฟนะ เอาไปวิเคราะห์ ว่าใครเป็นคนเขียน นี่ครับ รู้เลยว่าที่นี่คือประเทศไทย นี่ตรงนี้ เหมือนหัวพญานาคมากคุณผู้ชม ไม่เหมือนหัวนะเหมือนตูด <laughs> แต่หินมันเหมือนกันนะกับถ้ำนาคาเลย ร่องรอยของการ ทำปฏิกิริยากันกับดวงอาทิตย์ นานวันเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ให้ดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ใครมีโอกาสแวะมาก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ เตรียมชุดว่ายน้ำชุดเล่นน้ำมาด้วยนะ ตอนกลางวันก็จะมี อาหารบริการนะ มีห่วงยาง ไม่ต้องไปไกลนะคุณผู้ชมเนี่ยเล่นแถวนี้ก็ ชิวๆแล้วเนี่ย ถ้าเดินทางไปไกลก็ เสียค่าใช้จ่าย โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูขึ้นไปดูข้างบน ลักษณะร้านอาหารแต่มันยัง น่าจะยังไม่เปิด 100% นะเพราะว่า มันอยู่ในช่วงโควิดอยู่ แต่ว่า มันก็จะมีบางร้านนั่นแหละที่เปิด เพราะว่า ต่างฝ่ายก็ต่างได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นนะ นี่เห็นไหม อันนี้เขาก็จะมีเสื่อสำหรับนักท่องเที่ยว มานั่งชิวๆแล้วก็มีอาหารมาให้ อาหารไม่ใช่แจกฟรีนะครับคุณผู้ชม ต้องจ่ายนะครับ ที่นี่คือ หางเขื่อนลำปาว อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โอ้ยเหนื่อย ใครว่างก็มาเที่ยวได้นะครับแถวนี้ บรรยากาศชิวๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป โอ้ย มือไม่ว่างเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย